สวัสดีครับ ทุกข์ใจด้วยเรื่องอะไรกันหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาด้วยเรื่องอะไรดูหน้าตาไม่ค่อยสบายเนี่ยฮะ ผมมาขัดจังหวะคุณหรือเปล่าไม่ทราบนะเนี่ย ไม่รู้ใกล้ได้แล้วเห็น กลัวจะแล้วกูจำอยู่อันวันนั้นกูหนังอยู่เฉยๆแต่ล่ามาจึงหนังวังตามเกิดวันไรกว่าวันจันทร์พี่จอเดือนออก ไรแรงแต่มันบรอดมากูยกขึ้นไปช่วยมือติดเสียกาใต้เกินตาก็แหล่โจกแล้วว่า10 บาทปอนกู ไม่รู้ใกล้ได้แล้ว สวัสดีน้องเอิร์ธสวัสดีครับคุณพี่ ผมชื่อจักริดครับ จักริดเป็นพระราชโอรสของเสด็จพ่อแต่แสงสุธรรมเสด็จแม่อำไพพันธ์ผมมาจากพระมหานครเทพประธานครับ เจ้าใจ เจ้าใจ เกือกว่ามาตีนล้อมาแล้วเจ้าใจ จำยูนี่เป็นแปลกๆกูทิ้งนะหนังตานี่รถไฟวันนั้นมาถึงเสด็จพี่เสด็จพี่มีบุหรี่บ้างไหม ว่าแม่ค่อยเนี่ยพูดกันไปมาบุหรี่แม่จ้องกูว่าต้องลูกราชาชวนกูไปเที่ยวพระราชวังมัน อยู่หน่อยนั่งลาดรถคอยลีเก ไม่รู้มาไหน แล้วเจ้าชายจักริดนี่ผมมาจากดินแดนเทพประธานครับ ผมจะซื้อมาภูเขาลูกหนึ่งครับหน้าว่าแกนติดหน้าไอ้หนุ่ยครับ มันก็ไปเก้ามาแกนติดหน้าอะไร พี่ชื่ออะไรนะครับเจ้านุ่ยครับนุ่ยคนหลังอ่ะเทงครับ ตรงนี้ก็เรียกบ้านอะไรนะบ้านน้องเปรียงน้องเปรียงเลยครับ แล้วน้องไปหาแกนไม้ครับอะไรนะ ไปหาแกนไม้ไม่เอาทั้งนั้นแหละครับถ้าหากว่ามันเป็นยาผมมันน่ายา ค่อยไม่บายแม่ผมอะ เสด็จแม่ล้มป่วยอยู่ที่พระมหานคร และเมื่อตอนวันพระเสด็จแม่นะแววได้ยินเสียงว่ามียาวิเศษอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏ อันนี้น้องอายาที่เขาคิชกูฏใช่ครับ พี่ทำอะไรกันอยู่บ้างหรือเปล่าผมมาคนเดียวเสด็จพ่อไม่อนุญาตให้เดินทางรู้สึกว่ามันหลงทางอยู่เรื่อยนี่ผมยังไม่รู้เส้นทางว่าจะไปทางไหนต่อไปเนี่ย อ๋ออันนี้ครับก็อยากจะมาขอความช่วยเหลือคุณทั้งสอง เห็นดูมันก็คือว่ามันช่วยพ่อช่วยแม่ตึงไม่ใจเป็นเจ้าชายก็เราถือว่าคนที่มีความรักพ่อรักแม่ต้องสงสาร ไม่ช่วยคนปันนี้ช่วยก้อย นะช่วยเขาแต่เราลาวอ่ะเจ๋ง มึงคิดแลเหมือนแหก่อนนี้จันมึงไม่เห็นเนี่ยช่วยเปื่อนเย็นมึงมันร้อนนี่ตายโอ้ไงมันดูแม่ง เปื่อนเย็นนี่ตายมันร้อนวันนั้นกูน้ำรถจอดป่อนก็ ต่อยเอ็นดูมันนี่ ตั้งไอ้เปื่อนร้อนเปื่อนเย็นมันร้อนกูไม่เว้นดูกว่ามึงก็เย็นแรงอะลูกพัดทั้งวันแล้วครับน้ำเมื่อกี้วึมบัมจอด เตะปั่นเรือก็ย่ออีตายกูย่อว่ากูบาด นี่มึงที่ช่วยเขาแล้วเราก็จนอยู่เพราะคุณก็ลำบากเลยครับ มันก็ไม่ถึงกับลำบากเลยครับแต่ว่าหาไม่เลยไอ้เนี่ย แรงพอดีถ้ากูแหลมก้าวนอดก้าวเกลียวว่า หาตักหน้าไอ้แรงกลางนี่ ไม่ทราบว่ามันปลอเดี๋ยวกูแรงกลางมันก็ให้กูเป็นกูรกในงานคนลบมัด หน่อยก็อ่านรับกันนี่ ไม่เคยมึงที่จะโกตนาที่ของมากูเองพี่น้องที่มาแต่ไกลครับที่ป่ารถปิกอัพหรือว่าป่ารถสองล้อเสแถวนะครับขอให้จอดกันให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียงแถวก็มารับประหารครับคุณรถลบเม็ด ไม่รับประหารคือไว้มากินข้าว รับประทานอาหารแรงแค่ประทานมันจูนได้จำรับประหารพน ไอ้ตายนี่กูต้องเกลียกับหมูให้ของปั่นเรือ เอ้ยหมูเรืออะไรไม่เคยกินอาหารเจ้างานโกรธกูตายดิ ก้อยพอกูไม่รู้ได้ไหนหรือ พี่หนูนุ้ยกับพี่เท่งถ้าว่างนะครับผมใครจะขอความกรุณานะไปเป็นเพื่อนผมนะครับ พี่หนูนุ้ยมีอาชีพทำอะไรอ่ะทำนาครับต้องลูกเรียน เก้าคนโอ้ดีมากครับ อาชีพการทำนาของพี่นุ้ยตอนนี้เป็นไงบ้างอย่าพูดกับเรื่องการทำนาอย่าทำอย่าแรงนี่เดือน 7แล้วยังไม่ได้ว่านกลาเลยอ๋อเหรอ แล้วพี่นุ้ยจะทำมันยังไงปัญหามันมีมากเลยครับมีมากมีเรื่องอะไรบ้างปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ เราก็ได้นุ้ยเพื่อว่าเขาอีช่วย พอแต่น้องอีกวังปัญหาผมมีหลายกวังแต่มันเป็นบอสเป็นกรอนเอ้าลองดูสินี่ตอนนี้มันยังเที่ยงวันอยู่อากาศมันร้อนผมก็จะนั่งพักบนศาลาสักนิดถ้าเป็นที่พออกพอใจผมถือว่าพี่นุ้ยเป็นคนมีความสามารถผมรางวัลสัก20 บาท แต่เด็กกูจากวันว่ากินกี้แมวกรุบเท้าแล้วได้ลาบโยนี่ เฮ้ยเฮ้ยที่วันนั้นยังไงดึง นี่กูจังนึกเอ็นดูกูอยู่เลยสอยกูวันว่ากินกี้แมวของไงกรุบเท้าแล้วจึงกูมีเบียร์300เดินกูซื้อเบอร์พอเดียวแจ้งไอ้บ้าวันกับรถเครื่อง ลุงผมแลกเบียร์500ดิครับ มีแลกเบียร์กับมึงใบ500กว่ามีอยู่300นี่ลุงเอามาจากกับ300ผมบีบกับใส่มันก็แล้วจึงก็ไม่เบียร์ตอนให้กำไรต้น200กูให้3แล้วกูใบ500กูดีใจว่าก็แจบ้าเอ้ยมาแล้วหน้ากูป่าจึงปกติแล้วใบ500นั้นไปเจอกล้องซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมน กูร้องจนรำเลย แต่มึงไม่แล่แล้วแต่กูไม่เห็นเชื่อไงนู่เลย จะลาดโลกก็กว่าพระกูตามกาวันตึงเรือนเลยไอ้เด็กนั้นกันกูจัดตัวเจ้าตี น่าโกรธไหมไม่ โลกเคยโลกกูตัวเด็กต้อง ไอ้เราไอ้ว่าเพื่อนจริงไอ้บ้านหลงนี่กันแล้ว พี่นุ้ยนี่แกพูดจารู้สึกเป็นสิ่งตลกไปทั้งนั้นเลยเหรอไอ้นี่ตายมันได้มันจะมันโร ยามปลัดบ่อหนังแกเบอร์จนตายพ้นนะยาม ถ้าหัวนั้นถ้าแกอย่าตื้อตุ้งโต๊ะเรา ถ้าปลัดแต่แกคนแกกาวบอมเต้ใช่ไหมจึงตัดมันตีออกมันเต้กาวออกอยู่แล้วนี่แต่แกตื้อตุ้งพอหวามจูนเราเจอจูนกาวออก เบอร์กินไม่ค่อยสวยตายโอ้งพอน ไหนพี่นุ้ยลองเล่าให้ฟังดิครับว่าชีวิตการทำนาทำไร่ของคุณเป็นยังไงบ้างครับ <laughs> เป็นบทเป็นกลอนนะลองดิครับ พี่นุ้ยนี่ก็เป็นนักบทนักกลอนเหรอครับครับออกแกงครับกลอนร้องเพลงอยู่ที่เขาเบะโอ้เชิญครับ <coughs> ชีวิตอ๋อแบบไหนครับเอาที่ถนัดที่สุด ควรเชียงเหมือนจ้ายันเริ่มตอนนั้นแต่ว่าปลายเชียงเหมือนหลุงแปดแต่ห้างเชียงเหมือนไปวันซึ่งอันนี้จบลงไกลๆครับ ใจเหมือนจริงถ้ารวมแล้วเหมือนกูแล้ว อาที่ครับเชิญเนี่ย ชีวิตของเจ้านา ยืนหลั่งน้ำตาช้ำใจ ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร เจ็บช้ำดวงใจ เสียแล้วเจ้านา อุตสาหวันไทยมาตั้งนานโอ้ยสมสารเป็นหนักหน้ารอคนเดือนหก ไม่ตกลงมาจะได้หวานกล้า เจ้านาจำใจวิ่งวอนเทวา บนฟ้าสวรรค์มาช่วยขับฉันให้คนหน้าใหญ่เดือนแปดผ่านพ้นคนหายไป เจ้านาเจ็บใจ ไม่หวานกล้าที่ ไร นาเชิงน้อง ตั้งเวียนหัวเลยพวก ทั่วท้องนาเป็น เช่น ทะเล พี่ห่วงพี่ห่วงดวงใจ นาลมกลายเป็นทะเลหัวใจว้าเว เจ้านา น่าสงสารจริงๆนะครับครับ นั้นพี่นุ้ยไปกับผมไม่ทำงานอ่ะ ผมจะจ้างไปเลยพูดกันตรงนี้พูดกันตรงไปตรงมาว่าผมจะจ้างให้นำทางสืบภูเขาคิชฌกูฏ พี่นุ้ยจะเอาวันเท่าไหร่ผมไม่ว่าครับผมเป็นถึงเจ้าชายในนครเทพประธาน จันโนตากันนั้น ได้อารมณ์เท่าใดไหม อย่างแห้ง หัวกันอย่างน้อยก็บาทเนาะ พี่นุ้ยจะไปกับผมไหมครับตกลงครับแต่ว่าจ้างกันจริงจ้างจริง พี่นุ้ยจะเอาวันเท่าไหร่พูดกันตรงนี้ แต่ก็อย่าคิดว่าเอามากนะครับผมก็ไม่ใช่ร่ำรวยผมหนีเสด็จพ่อมาด้วย ครับวันนี้นะครับพูดกันเลยเจ๋งครับไปแต่ว่าเราก็ต้องการหน้าเอิ้นพอเดือดร้อนเข้าใจฮะ ถ้าว่าทำงานคิดเป็นอาทิตย์กันนะครับเป็นวันเสียเวลาตกลงเอาอาทิตย์เท่าไหร่700ครับ700เหรอ เอาอาทิตย์ละ700ครับอาทิตย์700ลดไม่ได้ครับนี่คือทำงานทั้งวันนำเดินทางไปถึงไหนทุกๆกันร้อนกันเปียกกันตกลง ถ้าวางงานนั้นผมลดให้มั่ง ถ้าไม่ทำงานหยุดพักใช่ไหมครับเอาเท่าไหร่ครับวันหนึ่งอะ100นะครับ นะนี่เราไม่ทำไรกันอยู่เปล่าวันร้อย แต่ได้ทำมานั้นอาทิตย์หนึ่ง700เต็มเพียบน้อยปั่นปลื้อลาว นุ้ย นะถ้าตกลงกับพอยไม่ตกลงกับไม่หวา ถ้าทำงานนี่เอา700เต็มเลยครับว่างงานอยู่เฉยๆวันร้อยครับงั้นผมรอได้แล้ว เอาร้อยเดียวไอ้นุ้ยใช่มึงก็ น้อยว่ามันตาวกัน ตาวเรือเอา ทำงานอาทิตย์หนึ่งมัน700อาทิตย์หนึ่งมัน7วันมาอย่างนี้แต่วันร้อยนี่เราไม่เกี่ยวกัน คือเราแรงไอ้คาดไว้เลยแต่ว่าทำงานมันไม่ความอาทิตย์เรา700เต็มเพียบลดไม่ได้แต่ถ้าไม่ทำร้อยวันร้อยรู้แล้วแต่วันร้อยนะมันเท้าก็มาติด700มันดีเต่าเปลือยนี่ร้อยนะนุ๊กจัด ร้อยไรทำไมควรแล้ว ตกแล้วเอาไม่เป็นไรครับพี่เทพตกลงอ่ะ อยู่เฉยๆให้วันละร้อยทำงานอาทิตย์ละ700ผมจ่ายให้เลย บริษัทเขาจ้างต่ำเท่าไร รู้แล้วแต่อยากแสดงความเบลอก็เว้นคนนั้น น้องจะคิดครับ ทำไมนะพี่เท่งอย่าไปทื่อมันอันนี้มันปอดที่กับมันไม่จบ ผม <laughs> เข้าใจแกคงไม่รู้ว่าวันกับ7วันนั้นมันเหมือนกันนะมันจะไม่รู้เลย มันไล่ทิ้งกันครับเบลอนี่ผมนี่แต่พอแค่ได้อยู่ในบ้านน้องเปรียงนี่เหรอทุกเรื่องนั้นวันก่อนมาเตี้ยงผมไปชัดยนทำไมอ่ะมันว่าปฏิทินกับวันเตียนเหมือนกันดังๆเดี๋ยวไม่เหมือนกันนี่ ลองอธิบายให้มันกว้างแล้วว่าปฏิทินกับวันเตียนไม่เหมือนมันว่าเหมือนกัน พี่นุ้ยนั่นเหรอครับโอ้ปฏิทินกับวันที่นั้นไม่เหมือนกันครับ ครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับครับขอบใจมากมันเบลอเนี่ยตื้อมัน <laughs> น่าสงสารแต่มีน้ำใจกูมากเที่ยวมา7วันนู้นงอแบบนั้นแล้ว ปฏิทินกับวันเตียนไม่เหมือนกันเหมือนมึงอย่ามาครับไม่เป็นไรครับไป งอตัดสินใจนำโยธานี่ก็มาผูกมิตร ตีสนิทแล้วนาขอบกา พี่ช่วยสร้างบางอากุศล เมตตาปราณีเหล่านี้มีน้ำใจมาช่วยคน พอเป็นกุศลสบาย พี่นาตอนปลายมือ ผู้ใดประพฤติธรรมนำทางเราสร้างชีวิต ต่อหน้าขอบเป็นมิตรตั้งสองใจ นี่ดองมาหยุดตื้อ คนบ้านนอกกอกนาด้วยง่ารือ รู้จักชื่อหนุ่ยแตงนายสบายอุรา ลอดลัดลอดตัดผงก้าวดงรก เย่อยางยกไปยายาง ที่เราซื้อกว่ามา กิจจากูดนามกิรีติดซื้อมาออกจากกลางคา หรือเจ้าใจตีไส้ไพล เอานะน้องตีไฟไฟ องค์ชายจักริดทรงพินิจพิจารณาแล้วว่านายนุ้ยนายเท่งเป็นผู้ที่มีคุณธรรมในน้ำใจ คนบ้านนอกคอกนาตำบลชนบทพี่น้องครับถึงจะ ขัดสนเงินทองแต่ธรรมะในจิตใจนั้นเปี่ยมล้น เมตตาพี่น้องประชาชนผู้ทุกข์ยากทั้งที่ตนเองก็ลำบากอยู่แล้ว นายหนูนุ้ยกับนายเท่งหาได้เชื่อไหมว่านี่คือเจ้าชาย แต่เห็นว่าเดินทางมาเพื่อความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ก็เดินทางไปด้วยกันตอนแรกกะว่าจะไปส่งสักพักสักชั่วครู่ คุยกันไปถูกอัธยาศัยก็ตัดสินใจร่วมเส้นทาง องค์ชายลอยสิริยาและองค์ชายลอยศักดิ์สองพี่น้อง หลังจากที่ได้เดินทางจากนครเทพประธาน เพื่อจะสืบหานามภูเขาคิชฌกูฏเช่นกัน เขาเชื่อว่าถ้าได้ไปถึงที่นั้นคงจะได้พบคงจะได้เห็นคงจะได้รู้ น่าจะมียาหรือมีหมอที่สามารถจะรักษาอาการเจ็บป่วยของเสด็จแม่เขาได้ วิชาความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาก็นำมาใช้จนหมดจนสิ้น จนเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่สามารถจะถึงถิ่นดินแดนอันนั้นได้ ในที่สุดสองพี่น้องก็ได้สนทนาหารือ จะหาวิธีการกันอย่างไรต่อไปครับติดตามหาความเข้าใจต่อมา เราจะกล่าวถึงต้องกุมารา ตอนน้องนาที่เราจากทินนาจักร ตั้งลอยสุริยาหรือลอยซัก แต่เรายังมีประจักษ์ที่มา เราเดินต่างกันมาซอกแล้วนี่คนน้องชายตึงวอดวาย ต้องไว้จื้อชีวิตเราลือชา พอแต่โดยจะพอความคิดพี่ น้องบ่าวไม่อยากจะมีเพื่อน โดยจะบอกความคิดปีนะน้องนาไม่อยากจะมีเพื่อน จึงใครจะมาเตือนบอกน้อง นี่ลอยสักคนรักต้องเจตา เราน่าจะแยกต่างสืบกิรี น้องนาคงดีกว่าเรามาเสียงวาสนา ว่าภาราเป็นของใคร นี่ลอยสักเอ้ย ถวายบังคมไม่เชษฐาลอยสุริยาที่เคารพ ลงมีอะไรเลยพระเจ้าค่ะ <laughs> โอ้ยเราเดินทางกันมาจากนครเทพประธานเดี๋ยวนี้ก็รวมเวลาเท่าไหร่ละ27 วันพระเจ้าค่ะ27 วัน คราวนี้เรายังไม่ได้รู้เลยนะไอ้ภูเขาคิชฌกูฏที่เสด็จแม่ได้เกิดแว่วในพระกันของเสด็จแม่ว่ามีเสียงว่ายาอยู่ที่ภูเขาคิชฌกูฏบางทีนี้เราพูดกันเสด็จแม่เรายกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม คนเวลามันป่วยอะไรนี่มันอาจจะมีระบบประสาทอะไรต่างๆมันหลอน เสด็จแม่อาจจะทรงคิดไปก็ได้สิ่งนี้มันจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้ พระเชษฐาที่เคารพ มันจะมีหรือไม่มีนั้นเป็นส่วนหนึ่งพระเจ้าค่ะ แต่สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติผมฉันคิดว่าเราควรจะต้องทำหน้าที่ ตามหลักของพุทธประวัติ ภูเขาคิชฌกูฏเป็นสถานที่ที่พระมหากัสสปะเป็นองค์พระประธานมีเหล่าพระอรหันต์500 รูป500 องค์ทำพิธีรวบรวมเอาหลักธรรมคำสอนเข้ามา เป็นหมวดเป็นหมู่ครั้งแรกไม่ใช่เหรอนั้นมัน 2,000 กว่าปีแล้วเนาะ <laughs> ภูเขามันอาจจะพังมันอาจจะเสื่อมคลายสลายหมดไปแล้ว สมัยก่อนก็บอกว่าเมืองชมพูทวีปนี่คือเมืองอินเดียแต่เดี๋ยวนี้มันมีทั้งเมืองทิเบตมีทั้งเมืองเนปาลมันมีทั้งเมืองปากีสถานมีทั้งอินเดียเราจะไปสืบได้ยังไงอะน้อง แต่เราต้องไปนั่นแหละพระเจ้าค่ะไปนั้นเราไปแต่พี่หมายถึงว่าเราน่าจะแยกทางกัน อ้าว ก็เสด็จพ่อบอกว่าอย่าแยกกันนี่เอาเถอะนะนั้นเสด็จพ่อพระองค์อาจจะทรงคิดไปอีกรูปแบบ ทีนี้เรามาเสี่ยงทายกันเอาไหม เสี่ยงทายอะไรพระเจ้าค่ะ เธอก็มีอำนาจวาสนา สักวันหนึ่งเธอก็อาจจะเป็นองค์ราชาต่อไปในอนาคตจริงไหม โดยกฎมนเทียนบานฉันเป็นพี่ชายของเธอ ฉันอายุ23เธออายุ22จริงไหมน้อง เธอจะรอให้ฉันแก่ชราจนกว่าฉันจะสิ้นชีวิตเธอก็คงจะแก่ด้วย จึงให้ความเป็นธรรมในเรื่องนี้เรามาแยกทางกันเพื่อที่จะสืบหาว่าภูเขาคิชฌกูฏอยู่ที่ไหน เธอได้ยาวิเศษเสด็จแม่หายเธอเป็นองค์ราชาแต่ฉันได้ฉันเป็นเอาไหม โธ่ไปเชษฐาลอยดุริยาอย่าคิดเรื่องนอกประเด็นเลยไปเจ้าค่ะ ทรัพย์สมบัติเราจะเอามาถือกับพระชนชีพของเสด็จแม่ได้ยังไงเอ็งขี้ขลาดใช่ไหม ไม่อยากจะแยกทางใช่ไหม เอ๊ะมันอะไรกันแน่บุญแก้วทำไมพระเชษฐาถึงได้มีความคิดแปลกๆอย่างนี้ แปลกมากจริงกับพระองค์ไม่เคยมีความคิดพันนี้มันน่าคิดนะ ปุ่น ปุ่นปุ่น ปุ่นปุ่นแก้ว ปุ่นปุ่น ปุ่นปุ่นปุ่นแก้ว ปุ่น หอบ ปุ่นปุ่น ปุ่นปุ่นแก้วทำไมไม่ขานมันเล่า เรียกให้ติดกันแล้วเถอะผีล่วงเออ ปูนแก้วไม่ใช่ปูนแวนวัก ว่างแก้วมาปูนบูดแล้วกู ก็นำกันมาเองแล้วก็เถียงกันอยู่ทุกเวลา ไม่นึกผมกินมันก้างนี่หรุนนี่กูอะไร ก็มาเถียงกันได้ทั้งวันไม่ว่าอะไรนั้นเมื่อวานประเชษฐาลอยสุริยาจัดเสวยผลมะพร้าวอ่อน ไม่รู้อะไรปีนกันไม่ได้คนทั้งสองคนไอ้เปียกนู่นไอ้พวกมันขึ้นกุ้ยเด็กก้ากับปีนไม่รอด ไอ้มันปีนแล้วขึ้นตึงลูกเปล่าแล้วลงรอบเปล่ารูดมาต้าหมอลูกน้อยเบอร์ไม่คน แต่ว่ามึงไว้เอาหน่วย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 อ่อนเนี่ยเบื่อนะ แต่ยังไม่เอาว่ะลูกอ่อนนั้นกูไม่รู้หน่วยไหนอ่อนจะมีบัตรประชาชนนี่ งานแรกหนูว่าแม่มึงก็แล้วรอเอาเหลาเหลา แล้วพี่นำแกมาได้ยังไงเป็นอะไรกันล่ะน้องเมียกับผมก็มาเดี๋ยวเอาไปไหนนะ อ้าว เป็นน้องภรรยาของบุญแก้วเหรอภรรยาค่ะ แล้วพี่สาวแกดีไหมอ่ะ สาบมันนี่มันหยอกให้ไม่อยากเห็นนี่ พบกันในอ่านวัดมันว่ามีพี่สาวแล้วก็ผมนำมาเลี้ยงมันหยอกพี่สาวให้ผม อยู่บนเพื่อเพียกพี่สาวมึงกันเด้เลือเจือพี่สาวกูยิ่งนี่โรแล้ว ช่วยไหมช่วยนี่ผมไง น่า ดูนี่ อายุตาด้อยแล้ว ตายังอยู่กับเหยียบกาวแล้ว เอาตายแล้วเนอะช่วยกูกันอ่ะ เอ้ย เอามากี้อยู่ไหมว่าเตียนทำรถไปแล้วจะตายแล้วแล้วให้พี่ล่วงเรือว่าปล่อยเอาไปเป้าไม่ไปเอาแล้วดี <laughs> รู้ว่ามันไม่สมประกอบ ทำไมนายเปียกเรียกเขาทำไมเรียกนายพูนแก้วทำไมคุยกันเที่จบเดี๋ยวฉันจะคุยกับน้องชาย เรียกเลยเวลาเช้านายเขาคุยกันเขาอยากเชือกกลางปรอง ให้เจ้านายเขาคุยให้เสร็จ เรียกไปร่วงใจเรียกแล้วนี่อ้าว ท่านี้ฉันบอกว่าเราควรจะแยกทางนั้นดีที่สุดนะน้องเสด็จพ่อจะคิดอะไรนั่นพระองค์ไม่ว่าเราก็เราแยกกันทำดีไม่ใช่แยกกันทำชั่ว คือหม่อมฉันคิดอย่างนี้เป็นยังไง คนเราไม่อยู่ในโอวาทของพ่อแม่นี่มันจะไม่เป็นมงคลชีวิต ในป่าดงพงไพรที่เรายังต้องไปอีกไกลแสนไกลไปอย่างอาจจะมีอะไรอันตรายจะได้ช่วยเหลือกันเอาเถอะนาเธอก็ช่วยเหลือตัวของเธอได้เนี่ยก็มีคนมาสองคนแล้วก็แยกกันไปคนละคนก็สิ้นเรื่อง จักรีน้องเราคนเล็กยังไปได้คนเดียวไม่เห็นจะแปลกตรงไหน คุณแก้วมีความคิดว่ายังไง กล่าวกระหม่อมมากราบทูลได้ไหมพระเจ้าค่ะพอกล่าวกระหม่อมนี่เป็นเด็กผู้รับใช้หรือข้ารับใช้นายแหลนที่ไปตั้งว่าแยกหรือไม่ใช่สั่งแต่ข้อคิดอย่างน้อยคุณแก้วก็มีอายุมากกว่าเป็นผู้มีวัยวุฒิถ้าเช่นนั้นพระองค์เทวรบ กล่าวกระหม่อมข้อพระราชานุญาตเพื่อที่จะ กราบทูลเพื่อประกอบการพิจารณาอ้างว่ามาที่คุณแก้ว คือในโลกนี้พระเจ้าค่ะ ข้ากระหม่อมเชื่อในธรรมะของพระพุทธเจ้า สุขก้าตั้งกัจจะสามัคคีความรวมมือรวมใจจะนำมาถึงประโยชน์อันสำคัญ คนเดียวอุ้งข้าวด้วยไม้ฟืนพระองค์กับฟืนดูนเดียวข้าวไม่สุก เราคิดวันนั้น แม้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างน้ำก้นในทะเลนั้นมันมาจากน้ำก้นไล่ๆยศรวมกันน้ำก้นยศเดียวมันไร้ค่า เพราะฉะนั้นการรวมกันเรารวมความคิดเราระดมกำลังระดมสติปัญญาปัญหาที่เกิดบางทีองค์ใจจักทองแก้ไม่ได้แต่องค์ใจจักเทพแก้ได้ องค์ใจจักเทพแก้ไม่ได้องค์ใจจักทองแก้ได้แต่ถ้าเราแยกกัน ยกตัวอย่างว่าไฟกับฟืนถ้าฟืนอยู่ทีไฟอยู่ทีหนึ่งมันก็ไม่ได้อุ้ม อันนั้นพระองค์ทรงคิดแล้วว่าควรแยกหรือไม่ควรแยก สรุปความว่าตามความคิดของคุณแก้วก็ไม่ควรแยกแต่น่าจะเช่นนั้นเลย เห็นไหมพระเชษฐาจะ ลอยสุริยา พระเชษฐาก็มองเห็นแล้วว่าเราไม่ควรจะแยกทางกันใช่ไหม ต่อให้นั้นมันความคิดของนายพูนแก้ว เปียกว่าควรแยกไหมเปียก ควรแยกควรไม่แยกไอ้นั้นมันขึ้นอยู่กับกำลังรถแทรกเตอร์ มันเพื่อเราแทรกเตอร์แยงแดงดีควรแยก ตาแมคโครแดงดีเข้าหมด เอ็งจะไปทางไหนก็ไปเถอะนะไม่ต้องไปฟังพวกนี้ ถ้าเธอไม่ไปฉันจะกลับนครนะลอยสักทำไมล่ะพระเจ้าค่ะ ฉันจะกลับไปดูพระการของเสด็จแม่ให้เธอหาก่อนปีนี้ โอ้นี่แสดงว่าพระเชษฐามองเห็นทรัพย์สมบัติยิ่งกว่าชีวิตเสด็จแม่ <laughs> ได้พระเจ้า แต่สักวันหนึ่งพระเชษฐาจำไว้เถอะวันนี้วันที่เท่าไรเวลาเท่าไรที่พระองค์รับสั่งเรื่องนี้ผมยังแยกกันก็ได้แล้วสักวันว่าการที่เราฝืนคำพูดของพ่อแม่อะไรคือผลตอบสนองลาก่อน <laughs> เหมือนเสด็จพ่อรับสั่งไม่ผิดนิสัยมันเหมือนผู้หญิงอารมณ์น้อยพูดแค่นี้มันก็โกรธ อ้าวใครจะไปกับลอยสักก็ไปใครจะไปกับข้าลอยสุริยามาทางนี้ ไอ้เรื่อง ไงเบ้านี่นะพูดไม่รู้เรื่องดิ มึงไปกับใคร ฮะ ไปกับใคร ก็ไปกับมึงอะไรหาละ เราต้องแยกกันแล้วปีล่วงไปไม่ได้แล้วกับน้องเปียกนะน้อง ฮะ คือเราต้องแยกมึงไปครับผู้กวนมัน ไม่ได้ แล้ว ตายนี่กับกูไม่ไปกันแรงติดตายนี่ กาปัดนี้แล้วอย่าเดินแล้วกามึงไปกากูไม่ได้กากูไปกับมึงอะไร อ้าวว่าต้องแยกกันอ๋อจริงนะ ก็ถ้าบัดนี้เพื่อเราไปปลอมกันเอาลงเอา ปลอมก็ไม่ได้ เอามาสิหนูองใจลอยดุริยารับสั่งเรียกแล้ว ไป ดูมันกันเปียกกันนี่ชื่อว่ามันกับตาตากับน้องคน อันนี้นายดู ทิบกางเกงรูดเดียวแล้วไม่ใช่เก็บก้อยแล้วไว้เตะได้ กินข้าวตะแกนต้องบอกให้กินน้ำรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีน้องเปียกไปล่วงไม่ใจใจดำน้องนะ คอยพบกันแล้วนี่เราต้องด้วยหน้าที่ราชการ ไปล่วงไปกับองค์ใจลอยตักเปียกไปตักมาจากนี้แล้วน้อง